โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ ลงเลย วันนี้ก็ ลงงานโอ้ ใครวะฝั่งนู้นแรงนะวะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้แน่นอน
โยเลยโยเลย
คันนี้สายลั่นครับ เอา น็อตไปไหนหมดเนี่ย ยางรั่วบ่อยหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวทำทางแล้วก็ลงดันทางแล้วก็ลงไปวิ่งข้างล่าง แต่ตอนนี้รถไถของเรา ทำไมมันออกควันสีขาวอ่ะ คนแรงกว่ารถ ฮะ ตามบอกเลยเหรอโอ้ ดูหลังคาครับ โอ้ คนแรงกว่ารถ รถกับคนรวมกันนี่ประมาณเกือบร้อย รถกับคนรวมกันนี่เกือบร้อย เห็นไหม โอ้ รุ่นแรกครับรุ่นแรก โอ้แรงแรงแรง เรามีอปพรมาโบกรถให้ครับ ชมเริ่มมาสั้น <laughs> รถกับคนนี่หอดลอยวะลอยกว่าเนาะ
ฮอด
รถกับ36เด้
โอ้
คนกับ60กว่า <laughs> ลอยกว่ามาเลยนี่ โอ้ แรงครับ
ดูให้ไปทายจะเลยนี่จนทุกทางทุกแจ้
เจเธอเผาเซินเธอเผาจองเนาะ บ่ถอยจ้ามันยับรถไถ เดี๋ยวทำทางลองวิ่งดูก่อนถ้ามันเหยียบได้ก็ลงไปเทข้างล่างเลย ถ้ามันเหยียบไม่ได้ก็ถอยเทจะไหน
โอ้โนเซอร์เอง
แลนลงไปเลยนะวันนี้เนาะ
มากระทาเป็นโนเซอร์ไม่นี่
ผมว่าลงไปพลึบเลยเลยนี่
นี่เลยนะ
ลองมือสั้นลองมือสั้น
ว่ามันกระอัลเผา
ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยมีลั่นแน่นอนครับเพราะว่า ดินยังเปียกอยู่นะผมว่านี่ครับเพราะว่าน้ำเพิ่งแห้ง นี่
เป็นหยังหรอกเฮ้ย
น่าจะเปียก
พอลมดอกแข็ง
แม่เนาะ เจ้าของขับรถไถเองเลยครับ ป๋าพรมมา นี่ครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน3 สมัย
นี่ก็เจ้าระข้างในบ้านไหน
บาส
นี่เจ้าระข้างเจน
บาน ชอบบอยเอาเกเธอเพลาเส้น อม หน่อย บาท เยี่ยม นี่ครับนี่ น้องฟ้าใสมาแล้วครับ โอ้เด็กน้อยตัวดำ จัดเต็ม โอ้ จมมาไหน จมบ่ ถ้าแกเฟื่องเผากลางออกเด้อเดี๋ยวมันไปหัดซีนงัว บอเบิ่งดินหูนะ เด็กน้อยตัวดำบอกจมครับ
มันลบดีได้แล้วมันจะกลับรถง่ายนะ
ครับ
มันบอกได้ ครับ มันได้ด้วย
รุ่นนี้นะ100 กว่าแรง
โอ้มันผม60 เซนผมเองด้วย
ฮะ ควันขาวเสร็จงานไหมรถไถนี่ โอ้โห แรงครับ
รถแรงครับรถแรง
โอ้เดี๋ยวหาที่หลบก่อน เหม็นควัน
เฮ้ยรถไถกันนะเอาน้ำมันเครื่องรถไงใส่มันบ่เป็นหยังดอก
มาเป็นอย่างให้แต่เป็นน้ำมันเครื่อง
เพราะว่าต้องเอาน้ำมันเครื่องคูโบต้าแม่นบ่
บอสอะไรของมันก็ดี คูโบต้ามันใส่เกียร์ต่ำมันสีเหลวๆ
เพราะน้ำมันเครื่องลุงหันเขามาให้แล้วนะมันบ่ต้องเสียเงิน อยากให้รถอีกแต่ยังไม่ของมาให้ พอให้มา30 วันนี่ผมก็ไม่ได้
เฝ้าดันอย่าคุยหลาย
อะไร ลงไล่ตายหลุมลงไล่
เฝ้าดันอย่าคุยหลาย สายคุยครับนี่ อ๋อตอนนั้นนะ เดี๋ยวเราจะดันทำทางครับแล้วก็เอารถดำวิ่งลงไปข้างล่างครับ ไปเทนู่น เจ้าของนาบอกว่าประมาณ180รถครับ ราคาก็พอได้ครับราคา
อันนี้ต้นข้างในบ้านรถแม่มุกเกียบเลย
ได้ ต้นนะ นี่ทำไมรถดำขัดนานเลย
เฮ้ยจะเมือง
เหมือนทางออกจะจมนะผมว่า
ต้นโมบานมาไงเนี่ยไอ้กลอยหลังมันแม่รมา ไอ้กูทีนี้ ไอ้ตัวไทยเกียร์น่ะ มันจะมีคนโตตัวเมียไอ้
ลูกหมาก
เป็นปุ่มแล้วก็กดล็อกอย่างนี้ แล้วมันจะเลื่อนตัวได้อย่างนี้มันหัก ทีนี้ผมให้เขาไปซื้อมา ไอ้ลูกน้องเตี้ย นี่นะผมนี่คืออันนี้ต้นไหน โอ้ยใหญ่เบอร์มา
<laughs>
ไอ้เด็กเมื่อวานซื้อ
มาต้องไถดอกฟ้า
ดูเทโทร
ลงเนาะ
ทำไมไปจูรโทร
อ่ะเดี๋ยวลองไถดู มันจะจมที่ไถเลยผมว่า
มันจะแค่น้ำเอง
อย่าเลยเจียง
เดี๋ยวลองเมืองเที่ยวเดียวก็หู้แล้ว
จะรับช่วงเจ้าห้อยตะบานบานเจ้า
นี่ครับงานนี้มีลั่นแน่นอนผมเชื่อนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
มันลงมองนี้จักหน่อยนี่ก็ได้แล้ว
บ๊ายบายครับ